มาเลยครับ มาดูกันเลยครับว่าครับ ก่อนจะไปถึงฮานอยเรามาดูรัฐบาลไทยก่อนครับ ว่ามีอะไรกันบ้างครับ ให้ชมกันบ่อยๆ ให้ชมกันนานๆครับ แนวทางรัฐบาลไทย ตัวนี้เป็นของน้องแมวครับ สวยๆครับ จับให้ครับ แต่น้องแมวตัวที่จับเลขให้นี้หมากัดซะแล้วครับ ให้ตัวเลขเราครับ หมากัดซะแล้วครับ น่าสงสารมากนะครับ ออกมาเที่ยวมาเล่นตัวเดียวครับ หมาก็ยิ่งร้ายครับ แมวก็ยิ่งอยากเล่นครับ ก็เลยโดนหมากัดไปครับ เอ้า ไม่เป็นไรครับ แนวทางของเขาดูครับ 863 63 86 83 863 8683 ครับ 937 37 93 97 ครับ เอา ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง พระอาจารย์ พระอธิการครับ พระอธิการ พระอธิการครับ เจ้าอาวาสครับ วัดป่าสามัคคีธรรมครับ ที่เอาเครื่องใช้เสนาสนะมาให้วัดดงนาเพลินที่ขาดเขินครับ สาธุ สาธุครับ อนุโมทนาบุญด้วยเด้อครับ เห็นใจกันนะครับ วัดที่ไม่มีอะไรก็ยังมาช่วยเอาเสนาสนะต่างๆ ให้ทางวัดดงนาเพลินเราใช้สอยครับผม สาธุครับผม เห็นพระอาจารย์ศรี พระอธิการเจ้าอาวาสวัดป่าสามัคคีธรรม วัดป่าสามัคคีธรรมครับ พระอาจารย์ศรีครับ นี่นะครับ ชอบ ขอบคุณ ขอบคุณละชาวคณะท่านด้วยนะครับ ดูนี่เลยครับ ดูทางแนวทางของน้องแมวครับ มาแล้วครับ แนวทางของน้องแมวครับ ให้ดูกันก่อนครับ ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนครับ ของน้องแมวยังอยู่เหมือนเดิม 863 63 86 83 863 8683 ครับ ตัวกัน 93 937 937 37 39 93 97 ครับผม อันนี้นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ แนวทางของแมวน้อย แมวน้อย วัดดงนาเพลินครับ นี่ว่าวัดหนองบวมเราธาตุแก้วเนรมิตครับ เรามาดูครับ เรามาดูว่า ใส่ว่า รายวันแมวน้อยเหมือนเดิมครับ ทีนี้เราตกลงมารายวันครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ รายวัน รายวันครับผม ของน้องแมวครับ มาแล้วครับ 13/5/68 13/5/68 ครับผม 750 750 50 75 70 750 75 70 ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ 201 12 10 ครับ นี่แมวน้อย แมวน้อย โทร 0610827735 เหมือนเดิมครับ อ.ดงนาเพลินครับ นี่นะครับ เป็นแนวทางครับ รายวันครับผม แมวน้อย แมวน้อย ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ฮานอยทั่วไปครับ ฮานอยทั่วไปครับผม อย่าลืมนะครับ อ่ะ ดูนี่อีกครับ มาดูนี่อีกครับ โอ้โห เอามาหมดเลยเหรอ เอาครับ วันที่ 1 อ๋อ นี่ครับ 13 เหมือนเดิมครับนี่ ของ อ.ดงนาเพลินครับ เกต 35 35 เกต 3 เกต 5 เกต 35 เกต 3 เกต 5 ครับผม ตัวกัน 85 18 15 ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ บ่ได้ว่ากันครับเนาะ ครับ เอา 13/5/68 13/5/68 ครับผม มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ พูดง่ายๆ ว่าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 13/5/68 ครับ อ.ดงนาเพลินครับ อ่ะ ทีนี้เราไปดูวันที่ 14 กันบ้างครับ ว่าวันที่ 14 มีอะไรกันบ้างครับ มันเสียอะไรวะ วันที่ 14 ครับ กับลาวพัฒนาครับ โอ้ ครับ ลาวพัฒนาวันที่ 14 มาแล้วครับ นี่ครับ 14 ลาวพัฒนามาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 14 กับลาวพัฒนาครับผม มาแล้วครับ นี่นะครับ ลาวพัฒนาวันที่ 14 ครับ นี่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 14 ครับผม ทับ 5/68 ฮานอยทั่วไป เฉพาะกิจ กาชาด ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ กาชาด เฉพาะกิจ พิเศษ นอย นอยสามัคคี นอยพิเศษ นอยปกติ นอย VIP นอยพัฒนา ลาวสามัคคี ลาวพัฒนา นี่ครับ ลาวสามัคคี ลาวพัฒนา อย่าลืมครับ ชอบก็จัด ขัดแล้วก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ แมวน้อย แมวน้อยครับ ลาวพัฒนา โทร 0610827735 0610827735 ครับผม 0610827735 อ.ดงนาเพลินเหมือนเดิมครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูนี่ครับ วันที่ 14 อีกแล้วครับ วันที่ 14/5/68 14/5/68 ครับผม 356 356 56 35 36 ครับ 59 85 39 ครับผม อย่าลืมครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ นี่นะครับ เอา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับผม โทร 0610827735 อ.ดงนาเพลินเหมือนเดิมครับ 14/5/68 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นะครับ 14/5/68 ครับผม 356 356 56 35 36 ครับผม 95 85 39 ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 14 ครับผม กับลาวพัฒนา 14 กับลาวพัฒนาครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นะครับ 14 กับลาวพัฒนาครับผม อ.ดงนาเพลินครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ แล้วขอบคุณ ขอบคุณครับที่มีศรัทธาครับ จะมาสร้างประตูโขงต่อครับ จะมาสร้างประตูโขงต่อครับ จากอเมริกาครับ จากอเมริกาช่วงนี้ครับ มาดูแล้วครับว่าจะมาสร้างต่อครับ ขอบคุณ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวนี้กำลังหารายละเอียดอยู่ครับ หารายละเอียดจะสร้างครับผม นะครับ เอา เอา โอ้ย นี่น่าจะนะครับ ที่ 15 นะครับ ให้ดูเพลินๆ หน่อยๆ นะครับ วันที่ 15 ครับ วันที่ 15 ครับผม มาแล้ว วันที่ 15/5/68 ครับ มาแล้วครับ มาอย่างด่วนเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ 492 492 492 ครับ 492 ครับ 4942 ครับผม 492 49 92 ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน 15 วันที่ 15 ครับผม 46 96 95 ครับ แมวน้อย แมวน้อยเหมือนเดิมครับผม อ่ะ ไปอีกครับ ไปอีกวันหนึ่งครับ ไปอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ มาแล้วครับ วันที่ 15 15/5/68 15/5/68 มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ 86666 86 12 99 มีปาฏิหาริย์ไหมเนาะครับ 39 02 ครับ อาจจะมีปาฏิหาริย์ไหมเนาะครับ <laughs> อาจจะมีปาฏิหาริย์ไหมเนาะครับ ดูเลยนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ นี่ครับ วันที่ 15/5/68 15/5/68 ผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ โทร 010827735 ครับผม ช่วยทำบุญด้วยนะครับ